โรงเรียนบ้านหินกองตั้งอยู่ในหมู่ที่ 1 ตำบลไทรทอง อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 5 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านหินกอง หมู่ที่ 3 บ้านคลองไผ่ หมู่ที่ 4 บ้านไทรเดี่ยว หมู่ที่ 6 บ้านโนนสมบูรณ์ และหมู่ที่ 7 บ้านคลองลาบใกล้ โดยมีนางณัฐวดี มัชชันติกะ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินกอง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน นางสาวสิริพร ราชภักดี นางสาวทินมณีจารัตน์ นางสาววรภาศรีสุขสด นางสาวพันทิพย์อยู่ไพร นางสาวราตรีสุดเกต นางสาวพิมพาบุตรอิน นางทิติมาทองแสง นายภูริพันธ์จันทคณานุรักษ์ นางสาวจันทรยางสามัญ นายนิกรจันทร นายวนุพงษ์โพโส และนายสุทินสนอถ้อย วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านหินกอง โรงเรียนบ้านหินกองมุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สภาพแวดล้อมน่าอยู่ ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและพัฒนาคนดีสู่สังคม โรงเรียนบ้านหินกองมีนักเรียนทั้งหมด 171 คน พันธกิจโรงเรียนบ้านหินกอง 1. ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ 2. จัดสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่เอื้อต่อการเรียนรู้ 3. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. ส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ไปพร้อมกับการก้าวหน้าทางเทคโนโลยี 5. ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม พร้อมเป็นคนดีในสังคม เป้าประสงค์โรงเรียนบ้านหินกอง 1. นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา 2. สภาพแวดล้อมสวยงาม สะอาด รื่นรมย์ น่าอยู่ 3. นักเรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. นักเรียนรู้จักอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและก้าวทันเทคโนโลยี 5. นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข คำขวัญประจำโรงเรียนบ้านหินกอง ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียนบ้านหินกองคือ น้ำเงินเหลือง เอกลักษณ์ประจำโรงเรียน โรงเรียนของหนูอยู่อย่างพอเพียง อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้ ปรัชญาประจำโรงเรียนบ้านหินกอง ปัญญานังชีวิตัง ปัญญาคือแสงสว่างแห่งชีวิต ได้ดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครู นักเรียน กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดทั้งชุมชน จนเป็นผลสำเร็จของงาน ด้วยการขับเคลื่อนนโยบาย 6 OKRS ดังนี้ 1. สถานศึกษาดีมีแรงบันดาลใจ มีการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายเพื่อเป็นทิศทางอย่างชัดเจน มีกระบวนการบริหารจัดการโดยยึดตามโครงการสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่าย เน้นการทำงานเป็นทีม มีหลักสูตรสถานศึกษาที่นำมาจัดกระบวนการสอน โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อการปฏิรูปการเรียนรู้ โดยการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนนำร่อง พื้นที่นวัตกรรมจังหวัดสระแก้ว ปรับประยุกต์เทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาผู้เรียน ดึงผู้นำชุมชน ภาครัฐ และเอกชน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลไทรทอง ธนาคารแห่งประเทศไทย บริษัทไทยออยล์ บริษัทมิชลิน เป็นต้น ส่งผลให้เกิดเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาผู้เรียน เกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ ผสาน 4 พื้นฐานพระบรมราโชบาย เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริต ผลิตคนดีให้กับสังคม 2. เด็กปฐมวัยโดดเด่นเน้นพัฒนาการ ปฐมวัยเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุด การจัดการศึกษาของเด็กปฐมวัยต้องเริ่มต้นบนพื้นฐานการอบรม เลี้ยงดู และส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สนองต่อธรรมชาติ และพัฒนาการของเด็กแต่ละคนตามศักยภาพ ภายใต้บริบทสังคมวัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่ ด้วยความรัก ความเอื้ออาทร และความเข้าใจเพื่อสร้างรากฐานคุณภาพชีวิต ให้เด็กได้พัฒนาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยยึดหลักการสำคัญคือ การพัฒนาเด็กแบบองค์รวม Holistic Development ให้เด็กมีพัฒนาการ 4 ด้านประกอบด้วย ร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาอย่างสมวัย รวมทั้งพัฒนาการด้านตัวตน Self Development พัฒนาทักษะสมอง Executive Function EF ผสมผสานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เพื่อให้เด็กได้คิดเป็นเหตุเป็นผล และรู้จักกำกับตนเองบนพื้นฐานการเรียนรู้อย่างมีความสุข 3. สร้างสรรค์งานวิถีใหม่ วิถีแห่งอนาคต ตามทักษะแห่งศตวรรษ ทักษะแห่งศตวรรษถือเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งของผู้เรียน เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถปรับตัวได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง จากนวัตกรรมและเทคโนโลยี ทางโรงเรียนบ้านหินกองจึงได้ดำเนินการตามวิถีชีวิตรูปแบบใหม่ วิถีแห่งอนาคตดังนี้ 1. ทักษะการเรียนรู้ คือนักเรียนต้องมีความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ 2. ทักษะความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล คือรู้จักใช้ประโยชน์ และสามารถป้องกันตนเองให้พ้นภัยจากโลกออนไลน์ได้ 3. ทักษะชีวิต คือการเข้าใจตนเอง และรู้จักปรับตัวเข้ากับบริบทของสังคมที่เปลี่ยนไป คือการเข้าใจและการจัดการตนเอง การเข้าใจผู้อื่นและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านหินกองได้จัดกระบวนการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ทุกกลุ่มสาระ เพื่อตอบสนองทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามวิถีใหม่ วิถีแห่งอนาคต 4. เด่นชัดสมรรถนะผู้เรียนด้านเขียนอ่าน โรงเรียนบ้านหินกองได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านเขียนภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ สื่อ นวัตกรรม และงานวิจัย Best Practice การพัฒนาการอ่านเขียนภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร โดยใช้ PDCA ผสาน EKKE การจัดการเรียนรู้ภาษาไทยตามกิจกรรม UCDA Model การพัฒนาอ่านเขียนโดยการเรียนรู้จากประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในรูปแบบโครงการเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และเป็นนวัตกรรมที่ช่วยแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย โดยความรู้พื้นฐานนี้ส่งผลให้การเรียนของนักเรียนในรายวิชาอื่น ๆ ดีขึ้น มีความโดดเด่นจากการสอบ RT NT O-NET และ Area Test มีผลการทดสอบที่สูงขึ้น และมีนักเรียนได้คะแนนเต็มร้อยจำนวน 2 คน 5. ผสมผสานภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลและมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้เรียน ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 โดยมีการยึดโยงหลักการดำเนินการตามกรอบมาตรฐาน CEFR เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะ 4 ทักษะคือ การฟัง พูด อ่าน เขียน และสามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้ โดยใช้กระบวนการเรียนการสอนแบบ Game Based Learning เพื่อให้เด็กเกิดความคุ้นเคยในการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับผู้อื่น โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ดังนี้ 1. กิจกรรม Conversation หน้าเสาธงในทุกเช้า 2. สนทนาทักทายภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน 3. จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ทั้งระบบ 4. ผสมผสานนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนองแก สู่นวัตกรรมการอ่านบ้านหินกอง 5. ค่ายวิชาการก่อร่างสร้างคำ เป็นทักษะการผสมคำนำไปใช้บูรณาการกับการอ่านภาษาอังกฤษ 6. มุ่งมั่นสร้างอัตลักษณ์การศึกษาคุณภาพสูง โรงเรียนบ้านหินกองได้มุ่งมั่นสร้างอัตลักษณ์คุณธรรมนำความรู้ โดยตระหนักถึงความสำคัญและเห็นคุณค่าของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ต้องการปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกและอุปนิสัยพอเพียง สามารถดำรงตนและดำเนินชีวิตให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างสมดุล พร้อมรับต่อผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม เพื่อให้สามารถปรับตัวและรับมือได้เป็นอย่างดี โรงเรียนบ้านหินกองได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนส่งเสริมอาชีพภายในโรงเรียน มีการปลูกผักสวนครัว ปลูกมะพร้าวน้ำหอม สวนกล้วยน้ำว้า ฟาร์มไก่อารมณ์ดี เลี้ยงปลาดุกในบ่อดิน สวนลำไย สวนมะนาว ปลูกผักไฮโดรโปนิก การทำปุ๋ยหมัก การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณลักษณะ 5 ประการ ได้แก่ ทักษะการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ ผลผลิตที่ได้จากการทำกิจกรรมดังกล่าว โรงเรียนบ้านหินกองเข้าร่วมโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริต และได้ขับเคลื่อนโครงการมาอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมบริษัทสร้างการดีก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จ ได้รับรางวัลระดับภูมิภาคและระดับประเทศ
มะนาวถุงนึง แล้วก็เอา